King's Raid ReUnion วันนี้นะครับจะทำให้หลายๆคนหายเวียนหัวไปกับการหมุนติ้วๆของสามพี่น้องกาอูนะฮะจะเป็นยังไงมาดูกันครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the rough. Wanna
ในหอคอยแห่งความท้าทายชั้นที่ เจ็ดสิบสอง นะครับผมจะมีบอสหนึ่งตัวนะครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับนั่นก็คือเป็นกาอูในร่างสีทองนะครับที่ไม่ได้มาคนเดียวด้วยนะครับมากับพี่น้องฝาแฝดอีกสองคนนะครับรวมเป็นสามคนนะฮะอย่างที่หลายๆคนรู้กันดีครับว่ากาอูเนี่ยมีความสามารถในการที่จะสร้างความปั่นป่วนให้กับศัตรูนะครับและแน่นอนพอกาอูมาเป็นศัตรูเนี่ยมันก็จะสร้างความปั่นป่วนให้กับเรานี่แหละนะครับผมมาดูในส่วนของตัวละครที่สำคัญที่เราจะต้องนำมาใช้ในชั้นนี้กันบ้างนะครับเริ่มต้นที่แอนเนตนะครับความสำคัญของแอนเนตก็คือการใช้ skill ที่สองนะครับที่นอกจากจะฟื้นฟู เอช พี ได้อย่างมหาศาลแล้วเนี่ยยังมีอีกหนึ่งความสามารถนะครับนั่นก็คือในจังหวะที่แอนเนตเนี่ยอยู่ในสถานะ overcharge นะครับก็จะมีความสามารถในการต้านทานสถานะผิดปกตินะครับนั่นหมายความว่าจะสามารถป้องกันอาการมึนงงที่จะเกิดจากกาอูได้นั่นเองครับ อีกหนึ่งตัวละครที่สำคัญในชั้นนี้นั่นก็คือเฟลนั่นเองนะครับในส่วนของ skill ที่สองนะครับที่ทำการมอบโล่ที่ช่วยดูดซับความเสียหายได้อย่างมหาศาลให้แก่เพื่อนร่วมทีมนะครับซึ่งเมื่อเพื่อนทุกคนได้รับโล่อันนี้นะครับก็จะได้รับการต้านทานสถานะผิดปกติจากกาอูด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรียกได้ว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะครับในส่วนของแท้งกับตัว damage นะครับก็อยู่ที่ว่าใครจะชื่นชอบหรือว่าเลือกใช้ตัวไหนได้เลยนะครับอย่างรอบนี้เนี่ยผมเลือกใช้แท้งเป็นเจนแล้วก็ตัว damage เนี่ยเป็นมิลลิแอนครับ เมื่อเราเตรียมตัวละครครบเรียบร้อยแล้วนะครับเราลองมาใช้งานจริงกันดูบ้างนะครับผมเอาละนะครับเริ่มต้นนะครับให้เราทำการปิด auto นะครับของเฟลกับแอนเนตก่อนเลยนะครับ จากนั้นกดใช้ skill สองของเฟลนะครับเพื่อทำการมอบโล่กันสถานะให้กับเพื่อนๆในทีมครับ เมื่อใช้แล้วจะเห็นได้ว่าจะมีรูป buff โล่ของเฟลนะครับให้สังเกตดีๆว่ามันใกล้จะหมดตอนไหนนะครับ และอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องสังเกตไปพร้อมๆกันนะครับนั่นก็คือการดูว่าแอนเนตเนี่ยอยู่ในสถานะ overcharge หรือยังนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าอยู่ในสถานะ overcharge แล้วนะครับในจังหวะที่ buff โล่เฟลกำลังจะหมดนะครับให้ทำการกดใช้ skill ที่สองของแอนเนตต่อเนื่องทันทีครับขอเตือนนิดนึงนะครับในจังหวะที่ใช้ skill สองของแอนเนตเนี่ยควรจะใช้ตอนที่โล่เฟกำลังจะหมดนะครับห้ามใช้ตอนที่หมดแล้วเด็ดขาดนะครับไม่ฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิดช่องว่างและอาจจะทำให้ตัวละครในทีมของเราเนี่ยติดสถานะมึนงงของกาอูนะครับและสุดท้ายก็จะทำอะไรไม่ได้เลยแล้วก็จะแพ้ในที่สุดครับ ตอนที่ Overcharge เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ skill สองของ Annette เนี่ยได้ สอง ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สังเกตกันดูดีๆนะครับ ในจังหวะที่ Effect skill ที่ สอง ของ Annette จะหมดเนี่ยเราสามารถที่จะกดใช้ skill ที่ สอง ของ Annette ได้อีกครั้งหนึ่งก่อนที่สถานะ Overcharge ของ Annette จะหมดไปนะครับ และเมื่อใช้ครบทั้งสองครั้งแล้วเนี่ยเราก็กลับมาใช้โล่ของเฟย์นะครับทำ step แบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาครับจนกว่าจะชนะนะครับ ซึ่งการชนะช้าหรือเร็วเนี่ยก็ขึ้นอยู่ที่ว่าตัวละครของคุณที่เป็นตัวทำ damage เนี่ยจะสามารถทำ damage และสามารถจัดการกับกาอูทั้ง สาม ตัวเนี่ยได้เร็วแค่ไหนครับ เอาเป็นว่าการที่จะผ่านชั้นนี้ได้นะครับจะต้องมีแอนเนตและเฟลนะครับและที่สำคัญเลยเนี่ยจะต้องมีไหวพริบแล้วก็สามารถที่จะกะเวลาการใช้ skill ต่างๆเนี่ยได้ทันนะครับผมเพียงเท่านี้เนี่ยคุณก็จะสามารถผ่านชั้น เจ็ดสิบสอง ไปได้อย่างง่ายดายแล้วล่ะครับเอาเลยครับสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วสำหรับตอนต่อไปเนี่ยผมจะมาแนะนำการผ่านชั้นไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะครับบ๊ายบายครับ